สวัสดีค่ะ วันนี้มันมารีวิวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ได้สั่งของมาจากร้าน Shopee ค่ะ ร้านใน Shopee นะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทรีทเมนท์ที่บำรุงผมนะคะ ใช้มาหลายอย่างมากค่ะ และอันนี้ก็เป็นอีก แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ลองสั่งมาใช้ราคาไม่แพงค่ะ สั่งมาสามอย่างด้วยกันนะคะ ค่าส่งฟรีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเอ่อ เก้าจุดเก้า ของ Shopee นะคะ ก็เลยลองสั่งมา ก็จะมีตัวนี้ค่ะ จีน่านะคะ อันนี้เป็นสูตร cool ก็คือโอ้โหกลิ่นเขาก็ดูเย็นๆมากเลยนะคะ เป็นเนื้อครีมสีฟ้าๆ เดี๋ยวมันจะใช้ก่อนแล้วมันก็จะมาทำคลิปให้มันสมบูรณ์เลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็น จีน่านะคะ แต่เป็น coconut นะคะ เป็นแบบพวกอารมณ์แบบมะพร้าวนะคะ กลิ่นหอมค่ะ เนื้อเป็นสีขาวๆ วันนี้เราจะมาบำรุงผมเนาะ ต่อมาสุดท้ายค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสุดท้าย ตัวนี้ค่ะ จีน่าโยเกิร์ต อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อครีมแบบสีชมพูหน่อยๆนะคะ นะคะ สั่งมาสามกลิ่นด้วยกันเลย ค่ะ ทีนี้มันจะมาบอกว่าทรีทเมนต์ที่มันสั่งมานะคะ ก็เคยเห็นตามร้านทำผมเขาใช้เหมือนกัน ซึ่งราคาเนี่ยไม่แพง กระปุกหนึ่งนี่ ถ้าเป็นไปซื้อร้านทั่วๆไปค่ะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ แต่ที่ซื้อวันนี้เนี่ยมันหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ก็เหลือกระปุกละสี่สิบบาท ซึ่งถูกมาก ถูกมากนะคะ แล้วก็ มีปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ซึ่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะใช้ได้หลายครั้งอยู่ เพราะว่า เวลาเราใช้แต่ละครั้งกับผมเนี่ย เราก็ใช้แล้วแต่ผมบางผมหนาค่ะ แต่สำหรับมันนี่น่าจะใช้ได้นานอยู่ เพราะว่าผมมันก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็ใช้เป็นประจำค่ะ แบบพวกทรีทเมนต์เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะลองนะคะ เห็นมันถูกดีนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะซื้อนี่ก็คือเห็นร้านทำผมอะค่ะ ที่เขาจะมีสูตรต่างๆ เวลาเราไปทำทรีทเมนต์นะคะ เขาจะมีสูตรโยเกิร์ต สูตรมะพร้าว สูตรอะไรเงี้ย มันก็ดูมาหมดแล้ว แล้วคราวนี้มันก็จะลองใช้เอง เพราะช่วงนี้เราต้อง อยู่บ้านแล้วก็สระผมเองหมักผมเองนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะว่าแต่ละอันเนี่ยพอใช้แล้วมันเป็นยังไงนะคะ ของถูกและดีบางครั้งเนี่ยมันก็อยู่ข้างๆตัวเรานะคะ แล้ว เพื่อนๆวันนั้นน่ะที่มันสั่งทรีทเมนต์มาราคาถูกมากเลย เพราะว่าตามสไตล์ของมันน่ะมันชอบของถูกและของดีก็เลยลองสั่งมา เพราะว่าใน Shopee อ่ะตอนสั่งน่ะมีแต่คนคอมเมนต์ว่าดีดีดีแล้วก็ดีสองตัวนี้นะ สองตัวนี้นะ เพราะว่าเคยเห็นเอ่อร้าน ร้านทำผมใช้มันลองแล้ว ตัวแรกที่เป็นมะพร้าวนะเอ่อกระปุกน่าจะฝาสีน้ำตาลอะถ้ามันจะไม่ผิดพอดีมันเอาไปให้เพื่อนแล้วค่ะ พอใช้อะมันก็หอมนะ แต่ว่าผมมันอะมีความรู้สึกว่า จากที่ เป็นคนที่สระผม วันเว้นวันอะ ตอนใช้มะพร้าวอะตัวหมักของมะพร้าวอะ ต้องสระพออีกวันหนึ่งก็สระเลยอะผมมันเหนียวง่ายก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเพราะว่ายาสระผมก็ใช้ตัวเดิมแต่ก็เปลี่ยนแค่ตัวทรีทเมนต์เฉยๆนะแต่พอมาวันนี้ ใช้เองใช้แล้วสังเกตแล้วสองครั้งตัวนี้ตัว ตัวเมนทอนโคเนี่ย ก็กลิ่นมันก็หอมหอมแบบเย็นๆนะแล้วเวลามันใช้มันก็สระผมเสร็จก็ชโลมแค่ปลายๆผมแล้วเป็นคนที่ไม่ไดผมนะคะ อ่าก็คือปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ไม่ได้เป่าด้วยคือสระเสร็จแล้วก็ปล่อยปล่อยให้มันแห้งแต่แต่ถามว่าดีไหม ก็มีความรู้สึกว่าผมมันมีมีน้ำหนักดีแต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยมันก็ เหมือนกับมัน มันไม่ค่อยผิวเท่าไหร่ นะคะแต่ว่าใช้ใช้แบบสปาแห้งนะมันไม่ได้ใช้เครื่องอบไอน้ำนะใช้แบบสปาแห้งคือหมักไว้สักประมาณสิบนาทีแล้วก็ล้างออกอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ dry แต่ถ้าเกิด dry เนี่ยก็ไม่แน่ผมอาจจะ ดูแบบว่า ไม่เหนียวมั้งอันนี้มันก็จะว่ามันเหนียวหรือหรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะเหนียวนะเพียงแต่ว่าผมดูมีน้ำหนักเยอะกว่าเดิมแต่ว่ามันไม่ชอบความรู้สึกว่ามันเหมือนมันหนักมากแล้วก็ผมมันรู้สึกว่ามัน มันจะเหนียวหรอแต่มันก็ไม่ไม่เหนียวนะก็แล้วแต่สภาพผมมั้งอันนี้นะคะก็ถือว่าถ้าคะแนนเต็มสิบมันก็ให้สักประมาณเจ็ดแล้วกันเพราะว่า บางอย่างที่มันไม่ชอบก็คือแบบว่าผมมันจะดูเหมือนกับ ดูเหมือนเปียกอะทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยแต่ดูว่าผมเนี่ยมันมีน้ำหนักเหลือเกินมีน้ำหนักเยอะมากนะส่วนไอ้ตัวนี้นะคะยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวต้องใช้อันนี้หมดก่อนเพราะว่า ไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวผมอะสงสารผมอะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็รีวิวให้แล้วนะดีไม่ดีต้องพิจารณาเอานะคะเพราะว่าสภาพผมของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเนี่ยเป็นคนรักผมนะเนี่ยมันก็จะดูแลอย่างดีเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนส่งตัวทรีทเมนต์อะมาให้มันลองใช้แต่ละแต่ละอย่างนะมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างพอดีมีร้านของคนรู้จักเนี่ยแหละค่ะเขาขายส่งพวกพวกทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ยแล้วเขาก็ชอบเอามาให้มันลองใช้ บางอย่างก็แพงไม่ดีก็มีนะแต่บางอย่างเนี่ย ราคาไม่แพงแต่ก็ดีแต่สำหรับตัวนี้ก็ต้องลองดูเพราะราคาไม่แพงสไตล์ของมันคือไม่แพงแล้วก็ดีนะคะเราจะสรรหาของที่ถูกและดีให้มันมีในโลกนี้ให้ได้นะคะเดี๋ยวไว้ อี พี สาม มันจะมารีวิวอะไรรอดูนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องมาเถอะมันจะรีวิวแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย